อ่ะโอเคนะครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมผมก็จะมานะครับผม เล่น ไม่ดิวันนี้ผมจะมาแจกเกมนะครับผม Friday Night Funkin' นะครับเกมตัวนี้นะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปชั่นนะครับ ก็จะเป็น mod นะครับผม Yourself นะครับผม ซึ่งก็ที่จริงผมก็เห็นมา อ่าสักพัก ใหญ่ๆแล้วแหละแล้วผมก็เพิ่งมาทำนี่แหละนะผมคุณผู้ชมนะ มันเป็นกระแสเมื่อเดือนที่แล้วแหละแต่กูแม่งเพิ่งเอากลับมาโหลดนะครับก็ เป็นอีก mod หนึ่งที่บอกเลยว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ mod นี้นะครับมันเป็น ของเครดิตของใครไม่รู้นะแต่เขาทำ เออเขาเรียกว่าแบบใช้ shader ลงด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเค ก็ผมเล่นกากก็ขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอ้โห โอ้ยเสียง เกมดังมากเลยคุณผู้ชม ขออนุญาตปรับเสียงแป๊บนึง โอเคนะครับผมคุณผู้ชมนะก็ มันมีปัญหา นิดๆหน่อยๆนะครับผมคุณผู้ชม ก็คือผมไม่สามารถใช้หูฟังในการอัดเกมได้นะครับเพราะว่า เสียงไม่เหี้ยมากนะครับผมคุณผู้ชม ก็ผมก็เลยถอดหูฟังแล้วก็มา cast นะครับ อ่ะนะครับ ซึ่ง gameplay ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนของ shader นะครับเนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับผมครับ สามารถมาปรับได้เนาะ นะครับใครที่ยังเล่นไม่เป็นก็ให้บอทมัน play ให้ก่อนก็ได้นะ จะมีส่วนของ เอฟ พี เอส เอ่อ Memory อันนี้ก็จะไม่น่าใช่หรอก คนละอัน นะครับผม อยู่ไหนวะ อันนี้ปะเออใช่อันนี้นะผมแนะนำให้ปิดตรงนี้นะแล้วก็มาเปิดแค่สองอันนี้นะผม โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเป็นเต็มจอรอก่อน อ่ะมาละนะครับผม ก็อาจจะแหลกๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่า มันเล่นในไอโปรแกรมจำลองนะครับผมใน BlueStacks นะครับ ขอไปที่ผมเล่นในโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ อันนี้เล่นในโทรศัพท์ได้นะคอมก็เล่นได้ แต่คอมคุณผู้ชมต้องมี BlueStacks นะครับ ไปหาโหลด BlueStacks มานะครับผมก็ไปดูในช่อง YouTube อื่นได้นะครับมีสอนโหลดอยู่ อ่ะ ปุ๊บ เจอตัวเอง ที่ โอมากนะครับผม ขออนุญาตสแปมนะครับ โอ้โห นะครับ อ่า ภาพมันจะ ต่างจากตัวต้นฉบับตรงที่ว่า ไอ ภาพนะครับผม มันจะดูแบบ อ่า คลุ้งๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นอายของแบบ เขาเรียกว่าไงดีอะ แบบมันดูแบบโทนสีสวยอะ เอาง่ายๆก็คือมันเรียกว่าแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผม อืม Yourself ตัวฉันเอง อืม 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 ที่จริงผมก็ไปเล่นก่อนหน้านี้มา หลายครั้งอยู่แหละ แต่ผมดันไปเจอแบบ อ่า เขาเรียกว่า ตัวเกมที่แบบ ภาพสวยนะครับ กูเพิ่งรู้แม่งมีรีเมคชั่นแบบนี้ด้วยไง ก็เลย เอามาแจกให้กับคุณผู้ชมนะครับ เผื่อคุณผู้ชมอยากเอาไปเล่นกันนะครับ ก็ลิงก์ อยู่ด้านล่าง description นะ ก็คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับผม เสียงโทรศัพท์มันอาจจะมีเสียงแทรกของไอเกมนี้ก็ขออภัยนะ เพราะว่า โคตรโลกอะตอนเนี้ย อุ้ย โอเค ถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้ว อีโป ปิปิโชปิโชปิปิปิโช อุ้ย เอาเรื่องนะ ถ้าใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วมาเล่นนี่บอกเลยว่างงจัดน่ะ เหมือนผมอะคุณผู้ชม แต่ผมก็เคยแบบ เอ้ย ผมเคยเล่นนะ ก็พอมีพื้นฐานนิดๆหน่อยๆนะครับ กับไอ้พวกเกมเต้นนะ โอเค อีกเวฟหนึ่งฮะ จะเสร็จแล้ว Yourself อยู่เซฟเอง ทำผิดแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ไม่งั้นตายฮะ โอเค จะทำให้แก พูดว่าภูมิใจ ในตัวฉันแค่ไหน ดังนั้นนะครับผม จงตื่น ขึ้นมาให้นาน เท่าที่เห็น ทางของเรา ทางของฉันนั่นแหละฮะ เอาเอาเอา เอาเสียงเพลงหาย เดี๋ยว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  เสียงเพลงกูหาย เดี๋ยวผมเอา อ่า เพลง เอามาใส่แทนก็ได้อะ แม่งเสียงเพลงกูหายเว้ย เดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยไปกดใส่เลขศูนย์ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอไปใส่เลขศูนย์นะ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับตัวเกม เกมเพลย์ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ ใครที่ชอบเกมนี้หรือคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม